คุณกำลังติดตามรับชมร้อยเรื่องราวครับ ในคลิปนี้จะพามาฟังเรื่องราวของโสกันต์ ราชประเพณีที่หายไป สยามสมัยโบราณนั้น มักจะนิยมให้ลูกหลานไว้ผมจุกตามคติความเชื่อ และเป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่ง เมื่อเห็นเด็กหัวจุก ก็ทำให้ทราบทันทีว่ายังเป็นเด็กอยู่ แต่เมื่ออายุประมาณ 11-13 ปี ก็จะกระทำการโกนจุก เพื่อเด็กเหล่านั้นจะเริ่มเข้าสู่วัยรุ่นนั่นเอง พิธีโกนจุกนั้นถือเป็นพิธีมงคลตามแบบโบราณ ที่มีการสืบทอดต่อๆกันมา โดยเฉพาะพิธีในวังหลวง การโกนจุกของพระราชโอรส และพระราชธิดาของพระเจ้าอยู่หัว จะใช้คำว่า พระราชพิธีโสกันต์ ซึ่งจะมีระเบียบแบบแผนที่ค่อนข้างละเอียด จัดขึ้นหลายวัน เป็นพระราชพิธีที่สำคัญจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ ทางด้านของราชสำนัก ราชพิธีโสกันต์ เป็นชื่อเรียกพิธีโกนจุกของพระราชโอรสพระราชธิดาของพระเจ้าอยู่หัว และเจ้านายชั้นพระองค์เจ้า ส่วนเจ้านายชั้นหม่อมจะเรียกว่า พิธีเกษากัน โดยพิธีการนี้ถือเป็นพิธีมงคลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเด็กไทยในสมัยนั้น เมื่อเด็กไทยอายุครบตามกำหนด โหรหลวงจะดูฤกษ์ยาม เพื่อกำหนดวันเวลาที่จะเริ่มพระราชพิธีโสกันต์ จะมีทั้งพิธีสงฆ์และพิธีพราหมณ์พร้อมกัน ส่วนใหญ่มักจะประกอบณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท ในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้น มักจะประกอบพิธีนี้ร่วมกับพระราชพิธีสัมพัชระชิน หรือพิธีตรุษไทย ซึ่งต่อมาจะประกอบร่วมกับพระราชพิธีตรียัมปวาย หรือโลชิงช้า ตามประวัติศาสตร์แล้ว ในกรุงรัตนโกสินทร์มีพระราชพิธีโสกันต์หลายครั้ง แต่พระราชพิธีโสกันต์ครั้งยิ่งใหญ่ ครบถ้วนทุกอย่างเหมือนกรุงศรีอยุธยา เกิดขึ้นเป็นครั้งแรก คือในพระราชพิธีโสกันต์ สมเด็จเจ้าฟ้ากุณฑลทิพยวดี พระราชธิดาในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ประสูติแต่เจ้าหญิงทองสุข ธิดาพระเจ้ากรุงศรีสัตนาคณหุต แต่ก็เป็นที่น่าเสียดาย เพราะผู้ปกครองในปัจจุบัน ไม่นิยมให้บุตรธิดาไว้ผมจุกตามกระแสภาวะในปัจจุบัน เช่นเดียวกับราชสำนักในปัจจุบัน ก็ไม่นิยมที่จะให้เจ้านายองค์น้อยๆ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าฟ้าลูกเธอ จนถึงหม่อมเจ้าไว้จุกกันอีกแล้ว พระราชพิธีนี้จึงเป็นเพียงพระราชพิธีที่เคยเกิดขึ้นในอดีต ที่ไม่มีวันจะหวนกลับคืนมาอีกในราชสำนัก โดยงานโสกันต์ครั้งสุดท้ายในราชสำนัก ก่อนเปลี่ยนแปลงการปกครองคือ พิธีโสกันต์พระวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสุทธสิริโสภา พระธิดาในสมเด็จเจ้าจุฑาทุตราดิลก กรมขุนเพชรบูรณ์อินทราชัย และอีกหนึ่งพระราชประเพณีที่หายไปคือ ประเพณีจุดฝักแค การจุดฝักแคพระราชทานนั้นเป็นธรรมเนียมสำหรับการจุดไฟพระราชทานเพลิงศพข้าราชการทั่วไปหรือผู้ที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณเสด็จมาพระราชทานเพลิงเป็นกรณีพิเศษโดยก่อนที่จะทำการจุดฝักแคนั้นพระเจ้าอยู่หัวจะพระราชทานผ้าไตรส่วนพระองค์ให้แก่ทายาทนำไปวางบนโกศหรือหีบศพหลังจากนั้นเจ้าพนักงานจะอัญเชิญไฟสำหรับจุดฝักแค ลักษณะของฝักแคนั้นจะเป็นกระดาษชนิดหนึ่งบรรจุด้วยดินปืนและตกแต่งห่อหุ้มให้สวยงามเป็นรูปสัตว์ในวรรณคดี เมื่อจุดไฟแล้วฝักแคจะวิ่งไปตามลวดที่ขึงทอดยาวไปถึงหน้าโกศหรือหีบศพ ซึ่งตลอดทั้งงานพระเจ้าอยู่หัวและพระราชินีจะไม่เสด็จขึ้นบนเมรุเลย แต่หากงานพระราชทานเพลิงศพใดที่มีพระราชวงศ์พระองค์อื่นเสด็จดำเนินตามมาด้วยนั้นหลังจากพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานจุดฝักแคแล้วพระราชวงศ์ทุกพระองค์ที่อยู่ในงานไม่ว่าจะเป็นองค์รัชทายาทพระเจ้าลูกเธอพระเจ้าวรวงศ์เธอจะต้องเสด็จขึ้นบนเมรุเพื่อพระราชทานประทานดอกไม้จันทร์ศพที่พระเจ้าอยู่หัวและพระราชินีจะเสด็จพระราชดำเนินขึ้นบนเมรุเพื่อจุดไฟพระราชทานเพลิงศพด้วยพระองค์เองมีดังนี้ 1. พระราชวงศ์ตั้งแต่ชั้นพระองค์เจ้าขึ้นไปพระวรวงศ์เธอพระเจ้าวรวงศ์เธอพระบรมวงศ์เธอเป็นต้น 2. หม่อมเจ้าชายหม่อมเจ้าหญิงที่ได้รับพระราชทานโกรธราชวงศ์ 3. ผู้ที่ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้าชั้นปฐมจุลจอมเกล้า 4. ผู้ที่ได้รับตำแหน่งจอมพลเมื่อยังมีชีวิตและครอบครองคทาจอมพลเป็นต้น อันหนึ่งการจุดฝักแคนั้นยังมีบางศพที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณเป็นกรณีพิเศษ เช่นงานพระราชทานเพลิงศพหม่อมหลวงทศทิศอิศรเสนาที่รับราชการสนองพระเดชพระคุณมายาวนานตราบจนวาระสุดท้ายแห่งชีวิตซึ่งภายหลังจากพระราชทานผ้าไตรให้ทายาทเชิญไปทอดที่โกศศพแล้วพระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินตามขึ้นไปบนเมรุเพื่อจุดไฟพระราชทานเพลิงหน้าโกศศพและยังมีงานพระราชทานเพลิงศพพระครูรูปหนึ่งทางภาคอีสาน ซึ่งในงานเจ้าพนักงานได้จัดเตรียมฝักแคสำหรับให้พระเจ้าอยู่หัวทรงจุดพระราชทาน แต่เมื่อพระเจ้าอยู่หัวเสด็จมาถึงกลับไม่ทรงจุดฝักแคแต่เสด็จพระราชดำเนินตรงไปยังเมรุเพื่อพระราชทานดอกไม้จันทน์ด้วยพระองค์เองและคุกพระชงลงกราบผู้ที่จะจุดฝักแคได้นั้นมีเพียงสองพระองค์เท่านั้นคือพระเจ้าอยู่หัวและพระราชินี โดยผู้ที่เสด็จแทนพระองค์จะไม่สามารถจุดฝักแคพระราชทานได้ และเนื่องจากปัจจุบันพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระราชินีทรงมีพระวรกายไม่แข็งแรงเหมือนแต่ก่อนธรรมเนียมการจุดฝักแคพระราชทานจึงเริ่มเลือนหายไป จากในภาพก็คือ พระเจ้าอยู่หัวและพระราชินี เสด็จพระราชทานเพลิงศพโดยการจุดฝักแค ในงานเดียวกัน พระราชวงศ์ยังต้องขึ้นพระราชทานดอกไม้จันทน์ดังเดิม และนอกจากนี้ยังมีอีก4ธรรมเนียมที่หายไปในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ พระราชพิธีพระบรมศพของพระมหากษัตริย์ แน่นอนว่าเป็นพิธีที่สำคัญค่อนข้างมีความซับซ้อน แต่สำหรับในอดีตมีความซับซ้อนยิ่งกว่า แต่เมื่อเวลาผ่านไป ธรรมเนียมใหม่ๆจากตะวันตกก็เริ่มเข้ามา พระมหากษัตริย์หลายพระองค์ได้ทรงเปลี่ยนแปลงและยกเลิกธรรมเนียมในพระราชพิธีพระบรมศพ ซึ่งธรรมเนียมดั้งเดิมที่พอสืบค้นพอสรุปได้ดังนี้ 1. โกนผม ธรรมเนียมนี้เกิดขึ้นในยุคสมัยอยุธยา เชื่อกันว่าสืบทอดมาจากธรรมเนียมประเพณีของอินเดียที่มักจะโกนหัวเมื่อญาติผู้ใหญ่หรือหมู่นายเสียชีวิต แต่เมื่อพระมหากษัตริย์สวรรคต ประชาชนจะต้องโกนผมไว้ทุกข์ แต่ได้ถูกยกเลิกไปในสมัยรัชกาลที่ 6 ตามประกาศของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ความว่ามีรับสั่งสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช ซึ่งได้สำเร็จราชการแผ่นดิน ให้ประกาศทรงทราบทั่วกันว่า สมเด็จพระบรมชนนกนาถ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ์ จุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระประชวร โรคพระธาตุพิการ มาณแต่วันที่ 16 ตุลาคม พระโรคกลายไปในทางพระวิกะพิการ แพทย์ได้ประกอบพระโอสถถวาย พระอาการหาคลายไม่ ถึงณวันเสาร์ที่ 22 ตุลาคม เสด็จสวรรคต เวลา 2 ยามกับ 45 นาที จะได้เชิญพระบรมศพสู่พระโกศแห่จากพระราชวังดุสิตไปประดิษฐานไว้ณที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง ในวันที่ 23 ตุลาคม ความเศร้าโศกสาหัสอันบังเกิดขึ้นในพระบรมราชวงศ์ครั้งนี้ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชทรงแน่พระทัยว่าจะเป็นความเศร้าโศกแก่ประชาชนทั้งหลายทั่วไปในพระราชอาณาจักร เพราะเหตุที่สมเด็จพระบรมชนกาธิราชได้ทรงพระกรุณาทำนุบำรุงมาทั่วกัน อันหนึ่งตามโบราณราชประเพณี ในเวลาเมื่อพระเจ้าแผ่นดินเสด็จสวรรคต พระบรมวงศานุวงศ์และข้าราชการ ราษฎรทั้งหลายต้องโกนผมแทนการไว้ทุกข์ทั่วกันทั้งราชอาณาจักร แต่พระบาทสมเด็จพระบรมชนนกนาถได้ทรงมีพระราชดำรัสสั่งไว้ว่า การไว้ทุกข์ดังเช่นที่กล่าวมานั้น ย่อมเป็นเครื่องเดือดร้อนอยู่เป็นอันมาก ให้ยกเลิกเสียทีเดียว ประกาศมาณวันที่ 23 ตุลาคม รัตนโกสินทร์ศก 129 และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่นำมาฝากกันในคลิปนี้ครับ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ